สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแอบถ่ายน้องๆกันนะคะ ว่าน้องๆกำลังทำอะไรกันอยู่ไหนดูดิ พี่ใบทำอะไรอยู่เนี่ย มันคืออะไรคะน่ะ
ไอ้กระดาษค่ะ กระดาษตัวการ์ตูน
กระดาษตัวการ์ตูน ไหนว้าวห่อเท่าไหร่คะเนี่ย5 บาท
5 บาท
โอ้โหห่อมาเริ่มเทิมเลยตั้ง5 บาท แล้วของน้องผู้จีบล่ะคะคืออะไร ว้าว เท่าไหร่คะ
10 บาท
เอา10 บาท ใช่หรอ10 บาท ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วของพี่ต้นข้าวล่ะ อยู่นู่น อันนี้ของพี่ต้นข้าวเหรอ มันคือร้านอะไรอะคะ
ร้านขนมหวาน
ร้านขนมหวาน
นี่ป้ายเขียน
มันกินได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว กินไม่ได้ซะงั้นเฮ้ยเศร้าเลย แม่เห็นอะไรแวบๆ แม่เห็นอะไรแวบๆ แม่เห็นตังค์ด้วย เฮ้ย มีตังค์ด้วยเหรอ เฮ้ย ไหน ว้าว เฮ้ย ดูดิ มีตังค์ด้วย แบงค์อะไรมั้งเนี่ย โอ้ย มีแบงค์50,000แบงค์อะไรอะ
500,000
แบงค์500,000โอ้พระเจ้า ทำไมมันเยอะจังเลย
มันเยอะมากเลย มีแบงค์ล้านด้วย
แบงค์ล้าน โอ้ย อันนี้คืออะไร การ์ดอะไรเนี่ย โอ้การ์ดตัวต่อเหรอ ชื่อตัวอะไรอะเบนเทนปะ เบนเทนกับปลาอะไรอะข้างหลังอะ ปลา
ไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่อะมันคืออะไรอะโปเกมอนเปล่าโอ้โปเกมอนจริงด้วย
นี่คือ เต่า เต่านี่คืองู
ไหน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 เต่า หรอโอ้โห ซื้อมาจากไหนเนี่ย
จะมาจากร้าน
อันละเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทแล้วก็เท่าไหร่
5 บาท
แล้วก็เท่าไหร่อีก มี10 บาท5 บาทแล้วก็20 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูพี่ต้นข้าวว่าทำอะไร พี่ต้นข้าวทำอะไรอะ เฮ้ยดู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 พี่ข้าวทำอะไรอะ พี่ข้าวทำอะไรอะ นี่มันคืออะไรอะ มันคืออะไรเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เมื่อกี้ใครแอบหอมแก้ม
ไม่
เฮ้ย มีสร้อยใส่ด้วยเหรอ มันคือสร้อยหรืออะไรเอาเอาเอาโอ้ยออกไม่ได้
เอาไม่ได้
เอา ออกได้แล้วไง มันคืออะไรเนี่ยว้าวสวยจังเลยอะ โอ้ยสร้อยเหรอ
ไม่ใช่มันคือ
มันคืออะไรอะ เอ๊ะแม่สงสัยจังเลยมันคืออะไรอะของเล่น อ๋อ มันคือกระเป๋าเหรอ กระเป๋าแบบไหนอะมันคือกล่องกระดาษนี่นา ไหนดูดิ กระเป๋าแบบไหน
ต่างนะ แต่งตัวให้คนเสร็จแล้ว
โอ้ พุจีบไปประกอบกระเป๋าไหนดูพี่ใบมั่งอุ้ยมีเจ้าหญิงด้วยอ่ะใส่กระโปรงอุ้ยสวยอ่ะ สวยไหมคะ
เปลี่ยนลง
อ้าวขอตัวมาหน่อยตอนนี้เกิดศึกแย่งชิงแย่งกันแล้วนะคะ
พี่เอาให้
เดี๋ยวพี่เอาให้ค่ะ พี่ใบแกล้งน้องอ่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้
ไหนอุ้ยเจ้าหญิงอ่ะไหน
สีชมพู
สีชมพู อุ้ยใส่ชุดสีชมพูด้วย
สีชมพู
พี่ข้าวทำอะไรอ่ะพี่ข้าว แอบดูพี่ข้าวดิพี่ข้าวทำอะไรอ่ะ พี่ข้าวเขียนอะไรก็ไม่รู้ว่า โอ้โหนี่คือของเล่น5 บาทแล้วก็10 บาทของน้องๆนะคะ เห็นไหม งบประมาณเรามันน้อยเราก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดเล่นของเล่นเราก็ต้องเล่นแบบประหยัดเพราะว่ามันก็เล่นได้เหมือนกันนะคะน้องๆแต่นี้น้องพุจิบก็กำลังสร้างร้านใหม่พี่ข้าวกำลังเขียนของเล่น ส่วนพี่นี้น้องพุจิบก็ทำตุ๊กตาเสร็จแล้วนะคะนี่ไงไหนดูใกล้ๆดิ
มาทานนั้นล่างก็ติด
ไหนหันหน้าใหม่ดิ เอ้าตุ๊กตามันใส่ชุดแบบนี้เหรอ ว้ายเหมือนตุ๊กตามันมีปีก
ผมมันจะสีชมพูหน่อย
เหรอ
ก็จะมันจะสีชมพูหน่อย
สวยรวมๆแล้วสวยใช่ไหม สวยเหมือนใคร ไม่รู้ พี่ข้าวทำอะไรอะไหนขอดูหน่อยดิ อุ้ยพี่ข้าวระบายสีไหนท้องพุจิบอะไรอะ อุ้ยเห็นนมด้วยเสื้อในเหรอว้าย
แต่ว่ามันไม่มีหัวมี
หรอมันหายเหรอคะ
อะไรคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็กำลัง
คือกางเกง
ไหน
หรือรอง
หันหน้ามาดูค่ะ ไม่เห็น อันนี้หรออันนี้มันคือของเล่นมั้งลูก
ไหน
คืออะไรอ่ะ
คือรองเท้า หรือกางเกง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
กาทำไมเขาไม่ให้ติด
เอา
เดี๋ยวก่อน
เอาโอเคค่ะน้องๆตอนนี้นะคะให้น้องผู้จีบกับพี่ข้าวพี่ใบเล่นของเล่นกันต่อนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ
อันนี้เขาให้ใส่กัน
บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายผู้จีบค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบาย น้องผู้จีบไม่บ๊ายบายเพื่อนๆเลยอ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ